ทุกคนดูเองนะ แม่จะไม่พูดนะ ดูมือพี่ ดูมือพี่ เนี่ย ดูมือพี่นะ อ่า ไม่รู้ให้ทำอะไรให้แหละ นะ ไม่ใช่ใครก็ได้ก็แล้วกันทุกคน ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็มีแฟนกับสามีเท่านั้นแหละค่ะ นะ ไม่รู้ว่าให้ดูอะไรให้ทุกคนดูเอง มือพี่แค่บอกนะ เดี๋ยวค่อยดู ดูขอบกางเกงหรือ หรือดูอะไร เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้พี่เขาจัดอะไร อ่ะ ดูเอง แล้วดูคอมเมนต์สิ เออ ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่ทำแบบนี้ คอมเมนต์ก็มีแต่แบบส่งรูปหัวใจให้ แบบนี้ไม่เชื่อแล้วว่าเขาเป็นเพื่อน ไม่ใช่ใครก็ได้นะ ใช่ ก็ใช่ไง ก็ชัดเจนไง ไม่ต้องจำเป็นต้องถ่ายให้ดูอย่างอื่นด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เข้าใจปะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่ะ ถ่ายดูอย่างอื่นด้วย อันนี้เนี่ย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  ชัดเจนไปเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ฝากรับชมโฆษณาด้วย